สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้ปูก็มีโปรต้นละ 50 ทั้งคลิปมาแบ่งปันนะคะ เป็น EP ที่ 13 นะคะ โปรวันนี้ก็จะเป็น 3 ต้นหรือ 4 ต้นส่งฟรีนะคะ 5 ต้นขึ้นไปค่าส่งมาเหมา 50 บาททั้งแบบโอนและปลายทางนะคะ จะเป็นการจัดส่งแบบกล่องให้นะคะ วันนี้ก็มีทั้งไม้มีชื่อและลูกไม้เมล็ดนะคะ วันนี้มีลูกไม้เมล็ดมาแบ่งปันนิดหน่อยนะคะ ก็คือเขาก็เริ่มโตเริ่มมีมาให้แบ่งปันแล้วนะคะสำหรับลูกไม้เมล็ดนะคะ ปูลงคลิปวันที่ 26 กุมภานะคะ จะเป็นรอบจะส่งวันพรุ่งนี้วันที่ 27 กุมภานะคะ เบอร์ปูที่ขึ้นให้สามารถโทรหรือแอดไลน์มาสั่งซื้อได้เลยนะคะ ก่อนรับชมคลิปปูก็มีผลิตภัณฑ์ดูแลรักษาบอนสีมาแนะนำนะคะ 1 ชุดจะมี 4 ตัวนะคะ จบครบในชุดเดียวนะคะ ซื้อพร้อมบอนสีก็บวกเพิ่มไปอีก 70 บาทนะคะ ถ้ารับแค่ผลิตภัณฑ์ก็ โอน 90 ไปทาง 100 นะคะ สุดคุ้มก็ 3 ชุด 200 รวมส่งนะคะ เตรียมสมุดปากกาจดหมายเลขและชื่อไม้ไว้ด้วยนะคะ ที่ให้จดชื่อไม้เพราะ บางครั้งมันอาจจะมีสำรองให้เนาะแต่บางตัวก็อาจจะมีแค่ในคลิปนะคะ เรามาดูหมายเลข 1 กันเนาะ หมายเลข 1 จะเป็น เจ้าสัวนะคะ เป็นไม้กระถาง4 นิ้วทั้งหมดนะคะ เจ้าสัวนะคะ หมายเลข 1นี่นะคะ ความสวยเดี๋ยวยิ่งโตก็ยิ่งสวยนะคะ กระถางที่ 2 จะเป็นมณีนารานะคะ เป็นไม้ด่าง นี่นะคะ ตัวนี้แม่สวยมากนะคะ มณีนารากระถางที่ 2 นะคะ กระถางที่ 3 จะเป็นองค์หญิงทอฝันนะคะ นี่ ไซส์ก็ประมาณนี้นะคะ หมายเลข 3 นะคะ หมายเลข 4 จะเป็น อัปสรสวรรค์นะคะ นี่สวยๆเลย อัปสรสวรรค์ หมายเลข 4 ใครไม่ทันคลิปที่แล้วนะคะ หมายเลข 5 จะเป็นจังหวัดนราธิวาสมี 2 ต้นในกระถางนะคะ เอาไปแยกปลูกหรือปลูกเป็นกอกระถางใหญ่ได้เลยเนาะ หมายเลข 5 นะคะนราธิวาส หมายเลข 6 จะเป็น สงขลา สงขลาก็มี 2 ต้นในกระถางนะคะ แยกปลูกก็ได้กอก็ได้เนาะนี่นะคะ หมายเลข 6 หมายเลข 7 จะเป็นหนุมานครองเมืองนะคะ นี่ ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ ตอนนี้หนุมานครองเมืองนะคะ หมายเลข 7 หมายเลข 8 จะเป็นหลวงปู่ทิมนี่นะคะไซส์นี้ก็อัพขึ้นกระถางใหญ่ได้เลยเนาะ ยิ่งนอกตู้ยิ่งสวยนะคะ หลวงปู่ทิม หมายเลข 8 นะคะ หมายเลข9จะเป็นพัทยานะคะมี2ต้นในกระถางนะคะ กลมๆหวานๆเลยนะคะเอาไปแยกปลูกหรือกอได้เนาะนี่นะคะพัทยา2ต้นในกระถางหมายเลข9หมายเลข10นะคะปีมะโรงนะคะนี่หวานๆเลย ปีมะโรงใครเกิดปีมะโรงนะคะหมายเลข10 11จะเป็นผาซ่อนแก้วนะคะ11นะคะ12จะเป็นเจ้าสัวนะคะเจ้าสัว นี่นะคะ12เจ้าสัว13จะเป็นเทพพิทักษ์นะคะบอนกาบนะคะ เทพพิทักษ์13 14จะเป็นพายแก้วนะคะพายแก้วสีหวานๆเลย15ตัวนี้จะเป็น มหาพลนะคะไม้เก่า นี่นะคะมหาพล15นะคะ16จะเป็นบอนกาบจะเป็นนารีสยามนะคะเนี่ยหน้าเริ่มมาแล้วนะคะสีเริ่มมาแล้วเนาะ16นะคะนารีสยาม ต้นต่อไปนะคะ17 17จะเป็นมงกุฎราชันนะคะเป็นบอนด่างนะคะนี่ ด่างเหลืองนะคะ17นะคะมงกุฎราชัน18มณีนารานะคะดูหลอดใหม่ ใครไวใครได้เนาะ นี่นะคะ18นะคะมณีนารา19จะเป็นสงขา2ต้นในกระถางนะคะ19นะคะสงขา20จะเป็นดวงใจทศกัณฐ์นะคะไม้ด่างใบกลมเนาะนี่ ตัวนี้ชอบแดดนะคะ20นะคะ21จะเป็นองคตถือสารมี2ต้นในกระถางนะคะตัวนี้ก็ชอบแดดยิ่งนอกตู้ยิ่งสวยนะคะ องคตถือสารนะคะ21 22เป็นผู้เฒ่าเฝ้าเรือนนะคะเป็นไม้เก่านะคะนี่อีกหนึ่งตัวที่น่าเก็บเนาะผู้เฒ่าเฝ้าเรือนนะคะ22 23เมืองเชียงใหม่นะคะ นี่ เมืองเชียงใหม่นี่มีจำนวนนะคะ23 24จะเป็นรวยไม่เลิกฟอร์ม2ต้นในกระถางนะคะรวยแล้วรวยอีกรวยไม่เลิกนะคะ24นะคะ ต่อไป25จะเป็นอัปสรสวรรค์นะคะนี่ แดงๆสวยๆเลย25นะคะอัปสรสวรรค์26จะเป็นมงกุฎราชันนี่ดู ความสวยไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะกับราคานี้เนาะ27จะเป็นเดือนมีนาคมอัพไซด์ได้เลยเดือนมีนาคมนะคะ27 28จะเป็นเดือนธันวาคมนะคะ นี่ 29จะเป็นปู่โสม ไม้ด่างใบกลมเหมือนกัน ยิ่งได้แดดยิ่งสีสวยนะคะ29 30จะเป็นวิมานดินนะคะเนี่ยด่างสวยๆเลยเป็นไม้ทรงเตี้ยนะคะไม่สูงเนาะ นี่นะคะ30วิมานดิน31แววมยุรานะคะตัวนี้ก็ชอบแดดนะคะเนี่ยได้แดดก็จะกัดสีมาสวย นี่นะคะ31แววมยุรา32จะเป็นหนุมานครองเมืองนี่ สวยๆเลยได้แดดสีก็จะเข้มขึ้นนะคะ32ต่อไป33นะคะอ๋อตัวนี้มีลูก อัปสรสวรรค์นะคะเนี่ยมีลูกออกมาหนึ่ง ใครไว้ใครได้เนาะ33นะคะอัปสรสวรรค์34มีนาคม ไซโตละ35ธันวาคมนะคะ35 36วิมานดินนะคะดูใบใหม่สวยๆเลย วิมานดิน36 37สีมหาโพธิ์นะคะนี่สีสวยๆเลยพื้นชมพูกระดูกเขียวนะคะ ไม้เก่าอีกหนึ่งตัวเนาะ37นะคะสีมหาโพธิ์38ผู้เฒ่าเฝ้าเรือนนะคะ38 39เป็นอ้อมกอดแห่งขุนเขานะคะ อ้อมกอดแห่งขุนเขา40จะเป็นมหาพลนะคะมหาพลไม้เก่านี่ สวยๆเลย40นะคะ ต้นต่อไปนะคะ41นะคะหนุมาน ตัวไม่ใช่ตัวนี้จะเป็น ชมพูพานนะคะชมพูพานนะคะชมพูพานคลองเมืองนะคะ41นะคะ41 42จะเป็นธาตุบางแก้วนะคะ นี่ล้นๆเลย42นะคะธาตุบางแก้ว43จะเป็นพายแก้วนะคะพายแก้ว43 44จะเป็นจังหวัดสงขลามี2ต้นในกระถางนะคะสงขลานะคะ แยกหรือกอได้เลยเนาะ45จะเป็นอุ้มทอง อุ้มทองฟอร์ม2ต้นในกระถางนะคะตอนนี้ก็ชอบแดดหน้าก็จะเข้มแบบนี้เลย45นะคะอุ้มทอง46ชลบุรีมี2ต้นในกระถางนะคะ46นะคะแยกปลูกหรือกอได้เลยนะคะ ตัวนี้ใบไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะกอได้47นะคะจะเป็นอ้อมกอดแห่งขุนเขานะคะ47นะคะ ปูเพิ่งเริ่มมีมาแบ่งปันเนาะตัวนี้นะคะ47นะคะ 48จะเป็นองคตถือสาร2ต้นในกระถางนะคะ48นะคะองคตถือสารเดี๋ยวหน้าเขาก็มาเนาะสีก็จะเริ่มมา ต่อไป49นะคะ มีต้นเดียวในคลิปเนาะ49จะเป็นสุดรักนะคะดูความด่างใบใหม่ก็ด่างสวยเลย นี่นะคะ49นะคะสุดรักนะคะ50สาวนครชัยศรีนะคะ สาวนครชัยศรีนะคะคลิปที่แล้วใครไม่ทันเนาะ นี่นะคะ50นะคะ51จะเป็นพรณพันธ์จะเป็นบอนกาบ สีออกแดงเลือดหมูนะคะ เป็นพ่อพันธุ์ให้ที่สวนเยอะเหมือนกันนะคะตัวนี้ นี่นะคะ51 52จะเป็นแม่ห้องสอนนะคะ ไม่รู้ใบนี้ติดด่างมายังได้ยังไงนะคะแม่ห้องสอนตัวนี้ยิ่งโตใบเขาจะใหญ่ขึ้นนะคะก็จะเป็นสีแดงเนาะ52นะคะแม่ห้องสอน53วิมานดินนะคะด่างสวยๆเลย นี่นะคะ53นะคะ54จะเป็นศิลาเพชรนะคะศิลาเพชร นี่54น่าจะมีต้นเดียว55จะเป็นยุทธหัตถีไม้เก่านะคะตัวนี้ยิ่งโตยิ่งสวยใบแข็งก้านแข็งนะคะยุทธหัตถีนะคะ55 56จะเป็นไกรทองประเสริฐฟอร์ม2ต้นในกระถางตัวนี้ก็มีสำรองนะคะ เป็นฟอร์ม2ต้นทั้งหมดนะคะที่มีสำรองเนาะ56นะคะไกรทองประเสริฐ ต้นต่อไป57อัปสรสวรรค์นะคะนี่สวยๆเลย57นะคะอัปสรสวรรค์58นารีสยามนะคะบอนกาบนารีสยามนะคะ58 59องค์หญิงทอฝันนะคะนี่ ใบหลอดใหม่กำลังจะมา59นะคะ60เจ้าสัวนะคะ60นะคะ เจ้าสัว60 61จะเป็นไก่สมพงนะคะไก่สมพง กำลังจะมีจำนวนแล้วนะคะนอกจากตอนนั้นหมดไปชุดหนึ่งแล้วเนาะ จำนวนใหม่กำลังมานะคะไก่สมพง61ต่อไป62ขึ้นไปก็จะเป็นลูกไม้เมล็ดนะคะพ่อแม่จะเป็นสีคุณปลื้มนะคะพ่อจะเป็น ธาตุบางแก้วด่างนะคะ พ่อสีคุณปลื้มแม่ธาตุบางแก้วด่างเนาะ62นะคะ เป็นฟอร์ม2ต้นในกระถางทั้งหมดนะคะนี่นะคะ6กระถางที่62นะคะ62ขึ้นไปเป็นลูกไม้เมล็ดนะคะพ่อสีคุณปลื้มแม่ธาตุบางแก้วด่างนะคะ มันออกด่างมายังไงปูไม่แน่ใจมันเป็นหน้าชมพูอยู่แล้วเนาะแล้วมันออกเป็นด่างขาวมาแม่เขานะคะ นี่ แต่ก็มีแค่ต้นแม่ต้นนั้น คือยุบไปแล้วนะคะ นี่ อันนี้ออกเป็นกลมๆ แล้วก็ป้ายมาแบบนี้ ใช่ เป็นธาตุบางแก้วด่างออกเป็นขาวมาไม่ใช่ป้าย นี่นะคะ มี2ต้นในกระถางทั้งหมดนะคะ 62 นะคะ ต่อไปเป็น 63 นี่นะคะ 63 นี่มี3ต้นเลย นี่นะคะ อันนี้ก็ติดป้ายออกมาอย่างนี้ ป้ายออกเป็นชมพูหน่อย นี่นะคะ 63 เอาไปปลูกเป็นกอหรือจะแยกก็ได้นะคะ เพราะว่าบางกระถางก็คนละสีคนละหน้าเนาะ 64 นะคะ ดู 64 เนี่ย สองสีสองหน้าเลย นี่นะคะ 64 65 ก็เหมือนกันนะคะ 2ต้นสองทรงเลยนะคะ เนี่ย อันนี้ก็เริ่มเป็นป้ายชมพูมา นี่นะคะ 65 66 ก็เช่นกันนะคะ นี่ สองลักษณะเลย สองต้นในกระถางนะคะ 66 นะคะ 67 ก็เช่นกัน สองสีสองหน้า นี่นะคะ 67 ไซส์โตแล้ว 67 68 ก็เหมือนกัน นี่ สองสีสองหน้า 68 นะคะ 68 ต่อไปเป็น 69 ก็สองหน้าเหมือนกัน นี่ สองลักษณะใบนะคะ 65 69 69 นี่นะคะ มีมาแบ่งไม่ค่อยเยอะนะคะ พ่อแม่นี้ 70 นะคะ นี่ สองสีสองหน้าเหมือนกัน นี่ ลูกไม้เมล็ดก็เขาก็จะมีลักษณะพิเศษก็คือไม่ได้เหมือนกัน 100% นะคะ เกือบทุกต้นเนาะ นี่นะคะ แต่ถ้าเป็นชิ้นผ่านี่คือเขานิ่งแล้วนะคะ 70 นะคะ บางตัวไหนใบดกเนาะวันส่งถ้าเขาเหลืองเขาเหี่ยวปุ๊บก็ดึงออกให้นะคะ 71 นะคะ เนี่ยก็สองลักษณะเหมือนกัน เนี่ย 71 72 นี่ ข้างล่างก็จะคล้ายสีคุณปื้มเนาะ แล้วข้างบนนะคะ ออกกลมๆแบบนี้ 72 นะคะ ลูกไม้เมล็ดส่วนมากก็บางอันก็ไม่ตรงพ่อแม่เลยนะคะ เพราะว่าเป็นเมล็ดเนาะ เราคาดเดาเขาไม่ได้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะเฉพาะเขานะคะ 73 นะคะ เนี่ย สองต้นในกระถาง อันนี้จะสีเข้มหน่อย นี่นะคะ 73 นะคะ ต่อไป74 74นี่ก็จะคล้ายธาตุหน่อยนะคะนี่ แต่ก็สองสีเหมือนกัน74นะคะก็จะคล้ายธาตุ สองต้นเหมือนกัน75เนี่ย สองลักษณะ75นะคะ75 62ถึง75นะคะจะเป็นลูกไม้เมล็ดจะเป็นฟอร์ม2ต้นในกระถางนะคะสำหรับวันนี้ EP ที่13ปูก็มีลูกไม้เมล็ดและไม้มีชื่อมาแบ่งปันทั้งหมดนะคะ75กระถางนะคะปูฝากลุงป้าน้าอากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เพจและช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ